เด็กหญิง นิยาย
สามภพสามชาติยากพบพาน บทที่16ในป่าที่ดำทะมึน จู่ๆก็มีแสงสว่างวาบเพียงพริบตาเดียวจากนั้นก็ดับวูบ ซ่งลี่เหยียนสังเกตเห็น จึงรีบบังคับม้าวิ่งไปยังที่ที่มีแสงไฟ เกือกม้ากระทบพื้นส่งเสียงบาดหูในความเงียบงัน เขาไปได้แค่ครึ่งทาง ก็รีบลงจากม้า สั่งให้ซ่งสินรออยู่กับที่ ส่วนตัวเองรุดหน้าไปต่อ พุ่มไม้ที่ขึ้นหนาทึบ มีเถาวัลย์พันเกี่ยวมากมาย ต้นไม้แผ่กิ่งก้านสูงใหญ่ บดบังแผ่นฟ้าจนมืดมิดไปหมด มีแอ่งน้ำลึกผุดขึ้นอยู่ข้างป่าทึบ ตรงนั้นเอง ร่างแย่เจียนสันที่เต็มไปด้วยเลือด อิงตัวกับรากไม้ ผ้าโปร่งสีดำบนหมวกสานถูกย้อมจนเป็นสีน้ำเงินเข้ม ร่างของเขาสั่นสะท้าน คิดจะลากขาขึ้นจากแอ่งน้ำ แต่ไม่รู้ว่าเหตุใดจึงขยับตัวไม่ได้ มีระลอกคลื่นเคลื่อนไหวจากผิวน้ำ งูตัวใหญ่ที่มีเกล็ดดำมาเมื่อมแลบลิ้นสองแฉกว่ายใกล้เข้ามา หัวที่ชูอยู่เหนือน้ำ เป็นหญิงงามที่เส้นผมยาวสยาย มือเรียวบางยื่นมาคว้าข้อเท้าเขาอย่างง่ายดาย ไม่ ไม่นะ เสียงดังแผ่วออกมาจากลำคอ เย่เจียนซันตกใจจนหลับตาแน่น แต่รออีกครู่หนึ่ง ไม่เพียงเขาไม่ถูกปีศาจงูสาวลากลงน้ำ แรงที่ดึงข้อเท้ากลับคลายออก เย่เจียนซันพลันลืมตาโพลง เห็นซ่งลี่เหยียนถือกระบี่ขวางอยู่เบื้องหน้า กระบี่เซี่ยจื้อเปล่งประกายแสงขาวเจิดจ้า บังคับให้ปีศาจงูสาวถอยกลับไปกลางแอ่งน้ำ เป็นเจ้า ปีศาจงูสาวหรี่ตา ครั้งก่อนข้าจำต้องปล่อยเจ้าไป แต่ครั้งนี้เจ้ากลับมารนหาที่เอง ซ่งลี่เหยียนนิ้วหน้า เขาจำไม่ได้ว่าปีศาจตนนี้เคยปล่อยเขาไปเมื่อไหร่ แต่นับจากราชันปีศาจงูโกสุยถูกกำจัดไปแล้ว ก็ไม่เคยมีข่าวเกี่ยวกับปีศาจงูอีก คนสำนักสั่งชิงนึกว่าพวกมันถูกปราบจนสูญพันธุ์ไปแล้ว ไม่คาดว่าจะมาเห็นพวกมันที่นี่ ปีศาจที่อยู่เบื้องหน้า เห็นได้ชัดว่ามีตบะที่สูงพอตัว อีกทั้งยังมีกลิ่นคาวเลือดคละคลุ้ง แสดงว่าฆ่าสัตว์ตัดชีวิตมาไม่น้อย สำหรับซ่งลี่เหยียน ปีศาจสมควรตายทุกตน แต่ปีศาจที่มีจิตสังหารรุนแรง ยิ่งมีโทษสมควรตาย มันต้องถูกกำจัดด้วยการทำลายวิญญาณ เพื่อชดใช้ให้กับชีวิตผู้คนที่ถูกมันสังหาร ดังนั้นเมื่อปีศาจงูสาวขยับตัว เขาจึงเป็นฝ่ายชิงลงมือก่อน ลำแสงจากกระบี่เซี่ยจื้อเปล่งประกาย ตัดผืนน้ำจนแยกออกเป็นสองสาย แล้วกระแทกเข้าใส่หางงูที่กวาดเข้าหา ปั้ง ต้นไม้ใบหญ้าสั่นสะเทือน นกกาตกใจบินหนี ซ่งลี่เหยียนถอยหลังไปครึ่งก้าว ปีศาจงูสาวส่งเสียงกรีดร้อง หมอกดำปกคลุมหนาทึบ สายตาคนทั่วไปไม่อาจมองเห็น เย่เจียนซันมองซ้ายแลขวา แล้วตะโกนอย่างตื่นตระหนกว่า ศิษย์น้อง เราหาจังหวะหนีไปก่อน อยู่ที่นี่นานไม่ได้ ซ่งลี่เหยียนเหยียบกิ่งไม้แห้งเพื่อยืมแรงกระโดดหลบลิ้นงูที่ฉกมา ไม่ว่างฟังคำทัดทานใดๆ เขาม้วนตัวยืนอยู่บนกิ่งไม้ใหญ่กิ่งหนึ่ง หลับตาแล้วล้วงยันออกมา3แผ่น ก่อนจะรุดขึ้นหน้า เทพขาวดำกำจัดภูตร้าย ดวงจิตกระจ่าง เปิดพลังสยบมาร เขาท่องคาถาอย่างรวดเร็ว ทันทีที่สิ้นเสียง ดวงตาพลันเปล่งประกายเจิดจ้า เมื่อลืมตาอีกครั้ง จึงเห็นร่างปีศาจงูสาวกลางหมอกดำ ที่กำลังเคลื่อนที่มาจากทิศตะวันออกเฉียงใต้ พร้อมกับพ่นพิษใส่เขา ซ่งลี่เหยียนไม่เพียงไม่หลบ แต่ยังส่งพลังมายังกลางฝ่ามือ เขาสลายพิษที่พ่นออกมาอย่างรวดเร็ว จากนั้นก็ทำมือเป็นตราลัจกร ยันแผ่นที่สองถูกเผาไหม้ในพริบตา นางงูสาวกรีดร้องโหยหวน นางเสกงูพิษนับไม่ถ้วนพุ่งเข้าใส่ซ่งลี่เหยียน สามารถใช้ไอปีศาจเสกสิ่งต่างๆออกมาได้ นับว่าตบะแก่กล้าไม่น้อย หลังจากซ่งลี่เหยียนประเมินสถานการณ์แล้ว เขาก็กระแทกเท้าคราหนึ่ง แผ่นยันกลายเป็นค่ายกล ปราบปีศาจที่เปล่งแสงแสบตา บรรดางูพิษที่เข้ามาใกล้ ต่างชูคอแลบลิ้นอย่างเจ็บปวด เมื่อมองอีกครั้งก็เห็นสีหน้าของนางงูสาวซีดขาวไปหมด เมื่อนักพรตและปีศาจต่อสู้กัน การตัดสินความเป็นความตายนั้นขึ้นอยู่กับพลังวัดและการใช้กระบวนท่าที่เกิดจากลมปราณภายใน การที่ใช้ลมปราณสูงกว่าจะช่วยสลายกระบวนท่าของอีกฝ่าย แต่หากใช้ลมปราณที่แข็งแกร่งมากกว่าอีกฝ่ายสักหลายขุม จะสามารถโจมตีฝ่ายตรงข้ามให้บาดเจ็บได้เลยทีเดียว คนสำนักสั่งชิงมักสั่งสอนว่า การเก็บรักษาลมปราณไว้เป็นทางเดียวที่จะรักษาชีวิตตนให้ปลอดภัย แต่ซ่งลี่เหยียนรู้สึกว่ายุ่งยากไปสักหน่อย หากเขาสามารถใช้ลมปราณขั้นสูงจัดการปีศาจให้ตายได้ในไม่กี่กระบวนท่า แล้วเหตุใดจะต้องเหลือทางรอดให้พวกมันด้วย ดังนั้นเมื่อยันแผ่นที่สามถูกจุดขึ้น แม้เย่เจี้ยนซันจะมองไม่เห็นอะไร แต่ก็เห็นลำแสงที่พุ่งขึ้นกลางอากาศ ดวงตาไร้ความรู้สึกของนางงูสาวดูเย็นยะเยือก ท่ามกลางหมอกดำ นางกวาดตาไล่ตามความสูงที่ลำแสงสีขาวทะยานขึ้นฟ้า แล้วแลบลิ้นงูออกมา ปรากฏเหน่ยตันที่ล้อมด้วยรัศมีสีแดงขึ้นตรงหน้า สีสันของมันจัดจ้าน แม้จะไม่แสบตา แต่ไอสังหารรอบด้านเข้มข้นขึ้นอย่างรวดเร็ว พร้อมกับหมอกควันที่ทำให้อึดอัดจนหายใจไม่ออก ดูคล้ายกับมันต้องการเอาชีวิตเข้าแลกให้ตายตกไปตามกัน ซ่งลี่เหยียนไม่หวาดหวั่น เขาคำนวณดูแล้วว่าตนเองยังไม่ถึงคาด จึงตั้งท่าจู่โจมต่อ แต่เพิ่งจะยกมือ กลับรู้สึกว่าแขนเสื้อหนักอึ้ง มีอะไรบางอย่างทำให้ร่างกายท่อนล่างของเขาถึงกับเสียศูนย์ มือขวาที่ทำสัญลักษณ์ลัจกรอยู่ถูกดึงให้ผิดรูป ถึงขนาดยกมือไม่ขึ้น พริบตาที่เกิดช่องโหว่นางงูสาวก็คว้าโอกาสนี้ไว้ นางกลืนเหน่ยตันลงไป พร้อมกับพ่นพิษออกมาสายหนึ่ง ซ่งลี่เหยียนใช้มือขวาสร้างลมปราณขึ้นกั้น แต่ไม่คาดว่าพิษงูที่ดูธรรมดานั้นจะมีพลังของเหน่ยตันแฝงอยู่ ทำให้ลมปราณที่เขาสร้างขึ้นไม่มีแรงต้านพอ พิษงูพุ่งทะลุลำแสงของปราณตรงเข้าใส่เขา ชั่วพริบตานั้น แม้เขาจะรวดเร็ว แต่กลับโต้ตอบไม่ทัน ได้แต่เบี่ยงหน้าหลบไม่ให้โดนจุดสำคัญ กลิ่นอายมรณะสัมผัสถูกปลายผมที่ลอยไปตามแรงลม จังหวะนั้นกลับมีรัศมีสีทองที่มิใช่ของตัวเขาปรากฏขึ้นวูบหนึ่ง มันต้านพิษทั้งหมดเอาไว้แทน รัศมีทองโอบล้อมไปทั่วร่างเขา ราวกับเกราะแก้วบางใสที่ครอบอยู่ แต่ยามนี้เกราะแก้วถูกย้อมจนเป็นสีดำ มีรอยแตกปรากฏขึ้นอย่างช้าๆ ไม่นานหลังจากนั้นก็มีเสียงเหมือนแก้วแตกกระจายดังปัง สะเก็ดเล็กๆมากมายตกลงบนพุ่มไม้ ดูคล้ายหิ่งห้อยที่ตกใจ เพราะนักเดินทางยามราตรีจนกระพือปีกหนีกันอย่างวุ่นวาย นี่มันคืออะไร ซ่งลี่เหยียนงุนงง ยื่นมือออกไปคิดจะคว้ามันเอาไว้อย่างไม่รู้ตัว แต่มือที่ยื่นออกไปกลับคว้าได้เพียงความว่างเปล่า โหลซื่ออี้พยายามก้าวขึ้นชั้นสองของโรงรับจำนำกวางจิ้น นางยกมือจับราวบันไดแล้วกระอักเลือดออกมาคำหนึ่ง เท่าแก่เนี่ย เท่าแก่มู่ที่อยู่ด้านข้างถึงกับสะดุ้งตกใจ จนคืนร่างเดิมที่เป็นไม้กวาดด้วยความตื่นตระหนกทำให้เขารีบมุดเข้ากลางฝ่ามือของโหลซื่ออี้เพื่อให้นางใช้พยุงตัว นี่เกิดอะไรขึ้น เมื่อครู่ยังดีๆอยู่เลย โหลซื่ออี้ยกผ้าเช็ดหน้าเช็ดเลือดที่มุมปาก จัดเสื้อผ้าให้เรียบร้อย พร้อมกดเสียงต่ำ มีใครบางคนเจอเรื่องยุ่งยากเท่านั้น ไม่เป็นไร แค่บาดเจ็บเล็กน้อย ใครกันที่เจอเรื่องยุ่งยาก แล้วทำให้เท่าแก่เนี้ยโหลถึงกับกระอักเลือดออกมา ไม้กวาดหยุดคิดก่อนจะร้องด้วยความตกใจ เท่าแก่เนี่ยเขาเป็นคนที่ไม่รักชีวิตตัวเองมาตั้งแต่ไหนแต่ไร ท่านยังจะเชื่อมร่างกับเขาอีกหรือ ถ้าชาตินี้เขาตายอีก ถ้าชาตินี้เขาตาย ก็ต้องพาข้าไปด้วย โหลซื่ออี้เอ่ยแทรกขึ้นเสียก่อน นางยิ้มพลางจับชายกระโปรง รอยยิ้มนั้นอ่อนหวานนัก ข้าไม่เพียงจะเชื่อมร่าง ยังผูกจิตส่วนหนึ่งไว้ในน้ำแกงขาหมูตุ๋นถั่วเหลืองให้เขากินอีกต่างหาก เท่าแก่มู่ตะลึงงัน เพราะทรงตัวไม่นิ่ง ทำให้เขากลิ้งหลุนหลุนลงจากบันไดดังกุกกัก จนตกไปนอนแอ้งแม้งอยู่กับพื้น วิชาเชื่อมร่างเป็นสุดยอดวิชาหนึ่งของเผ่าปีศาจ เป็นการเชื่อมชีวิตของปีศาจและมนุษย์คนหนึ่งเข้าด้วยกัน โดยมีของสิ่งหนึ่งเป็นตัวเชื่อม ถ้ามนุษย์คนนั้นถูกปีศาจทำร้าย ปีศาจที่เชื่อมร่างด้วยจะเป็นผู้รับอาการบาดเจ็บเอาไว้เอง โดยที่มนุษย์ไม่เป็นอันตราย ที่ล้ำลึกกว่านั้นก็คือ การผูกดวงจิต ปีศาจก็มี3ดวงจิต7วิญญาณเหมือนกับสิ่งมีชีวิตทั่วไป หากแบ่งวิญญาณส่วนหนึ่งให้กับมนุษย์ ก็สามารถเป็นตายร่วมกัน แม้อีกฝ่ายจะไปเกิดใหม่ วิญญาณดวงนี้ก็ยังจะตามไปด้วย แต่ถ้าปีศาจตายก่อน แม้ว่าดวงจิตและวิญญาณจะแตกดับไป มนุษย์ผู้นั้นก็ยังไม่เป็นไร เหล่าซื่ออี้กลืนน้ำลายปนเลือด ยิ้มพลางคิดในใจถึงคนผู้นั้น เขายังจะมีหน้ามาบอกว่าปีศาจไม่ดีได้อย่างไร เวลาปีศาจปักใจกับใครขึ้นมา ยังยึดมั่นถือมั่นมากกว่ามนุษย์เสียอีก เท่าแก่มู่ มีเสียงดังอะไรจากข้างล่าง หลินหลีหัวโผล่หัวจิ้งจอกที่เต็มไปด้วยขนฟูๆออกมาด้วยความอยากรู้อยากเห็น พอมองเห็นโหลซื่ออี้ก็ส่งเสียงร้องดังอ้าว นางกระดิกหางแล้ววิ่งกระโจนเข้ามาหา นายท่าน ท่านมาได้อย่างไร มาดูว่าเจ้ารื้อร้านของคนอื่นแล้วหรือยัง เหล่าซื่ออี้ยื่นมือรับร่างนางเอาไว้ แล้วลูบท้องกลมๆ ก่อนจะเอ่ยอย่างไม่ชอบใจว่า ทำไมอ้วนขึ้นอีกแล้ว หลินหลีหัวถึงกับพองขน ข้าไม่ได้อ้วน แค่ขนเยอะ ยังจะกล้าพูดอีก เหล่าซื่ออี้โยนจิ้งจอกน้อยลงบนพื้น ทำตาค้อนใส่ อย่ามาทำเกียจคร้าน แปลงร่างเป็นคนได้แล้ว หลินหลีหัวแลบลิ้นตอบอย่างจนใจ พริบตาเดียวก็แปลงร่างเป็นเด็กสาวตัวเล็กๆ ที่น่ารักน่าเอ็นดู ดวงตาสองข้างกลมโต ปลายคางมนแต่หน้าท้องของนางยังยื่นออกมาเล็กน้อย ฟ้องว่ากินมากเกินไป นายท่านทำไมสีหน้าไม่ดีเลย นอนไม่พอกระนั้นหรือ หลินหลีหัวกระเถิบเข้ามาใกล้ๆ กระพริบตาอย่างข้องใจ หรือว่าหลีเสี่ยวเอ้อกับปันชุนไม่เชื่อฟัง ทำให้ท่านต้องเหนื่อย ไม่นี่ เหล่าซื่ออี้เดินหน้าต่อ ตอนออกจากบ้านข้าทาแป้งมากไปหน่อย ท่านยังจะรักสวยรักงามอีกหรือ หลินหลีหัวพึมพำพลางเดินตามไป จากนั้นก็มองไปด้านหลัง เอ๊ะ ทำไมเท่าแก่มู่ยังนอนอยู่บนพื้นล่ะ เหล่าซื่ออี้หันกลับมามองแวบหนึ่ง มีแววปรามอยู่ในดวงตา เท่าแก่มู่ที่อยู่บนพื้นรีบกลายร่างเป็นคนคลานขึ้นมา แล้วปัดฝุ่นบนเสื้อผ้า แกกแกกข้าไม่ทันระวังเลยหกล้ม มิเป็นอะไร จะขึ้นไปเดี๋ยวนี้แหละ หลินหลีหัวพยักหน้า คล้องแขนเหล่าซื่ออี้พลางเอ่ย นายท่าน ข้ามีเรื่องจะฟ้อง พวกข้างบนไม่ยอมอยู่เฉยๆ ข้าต้องใช้พลังไปตั้งมาก กว่าจะขู่พวกนั้นได้ เหล่าซื่ออี้ทำหน้าตาเหยเก ใครใช้ให้เจ้าขู่พวกนั้นกันเล่า ไม่ขู่ก็ไม่ฟังนะสิ จะออกไปข้างนอกให้ได้ หลินหลีหัวทำปากอูด มีคนผู้นั้นอยู่ ข้ายังมีกล้าออกจากบ้าน พวกนั้นเป็นแค่ทหารพ่ายทัพ ยังคิดจะแก้แค้น ฝันกลางวันแท้ๆ เสียงของนางไม่เบา ทำให้กรงเหล็กที่อยู่ในห้องด้านในของชั้นสอง มีเสียงถูกกระแทกดังราวกับต้องการโต้แย้ง เหล่าซื่ออี้จิ้มหน้าผาก บอกให้นางเงียบเสียง แล้วเดินเข้าไปใกล้กรงเหล็ก ย่อตัวลงไปพลางเอ่ยทัก เจอกันอีกแล้ว ชิงเซิงกุมแขนที่ขาดของตัวเอง นั่งตาแดงก่ำอยู่มุมด้านหนึ่ง เมื่อได้ยินน้ำเสียงของโหลซื่ออี้ พลันเงยหน้าขึ้นอย่างไม่เชื่อสายตา เป็นเจ้าจริงๆ เห็นหน้าชัดเจนแล้ว นางถึงกับร้องด้วยความเครียดแค้น โถมเข้ามาทันที ข้าก็ว่าแล้ว ยังไม่ทันลงมือทำไมกรงเล็บถึงสะกิดผิวเจ้าได้ เจ้าทำนี่เอง นางพูดจาขาดขาดหายหาย แต่โหลซื่ออี้เข้าใจความหมาย จึงยิ้มรับพลางพยักหน้า ใช่ ข้าทำเอง ถ้าไม่ใช่เพราะผู้หญิงตรงหน้า แขนของนางก็คงไม่ขาด ชิงเซิงแยกเขี้ยว วิ่งมากระแทกกรงอย่างแรง ตรงทิศที่โหลซื่ออี้นั่งอยู่ จนเลือดกระเซ็นไปถูกชายเสื้อ นางเหลือบตามองอย่างเครียดแค้นเต็มอก ทำอะไรของเจ้า โหลซื่ออี้เอ่ยกลัวหัวเราะ ยังเห็นว่าข้าเป็นศัตรูอยู่หรือไร เจ้ากับคนสำนักสั่งชิงเป็นพวกเดียวกัน ถ้าไม่ใช่เพราะพวกเจ้า พวกเราจะย่ำแย่อย่างนี้หรือ ชิงเซิงโกรธจัด ไม่ใช่ศัตรู แล้วข้าควรจะขอบใจเจ้างั้นสิ สมองอย่างนี้มิน่าเราถึงกล้าไปหาเรื่องกับไต่เท้าท่านนั่น เฒ่าแก่มู่ที่อยู่ด้านข้างถึงกับถอนหายใจ ลูบเคราไปพร้อมกับส่ายหน้า ถ้ามีใช่เฒ่าแก่เนี้ยอยู่ด้วย ป่านนี้พวกเจ้าอย่าคิดว่าจะมีใครรอดชีวิตออกมา หมายความว่าอย่างไร ชิงเซิงฟังไม่เข้าใจ แต่เฮยอี้ปีศาจหนูอีกตัวที่นั่งฟังอยู่ข้างๆมานานพลันเอ่ยขึ้น ที่เขาพูดมาไม่ผิด หากวันนั้นมิได้ท่านผู้นี้คอยยื้อเวลา นายอำเภอคนนั้นคงไม่เสียสมาธิ พวกเราก็คงไม่มีโอกาสหลบหนี นางใช้แขนของเจ้าข้างหนึ่งมาแลกกับชีวิตของพวกเราอีกหลายสิบชีวิตเชียวนะ ชิงเซิงตะลึง ขบคิดครู่หนึ่งก่อนเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น นางมองโหลซื่ออี้พลางเอ่ยว่า ในเมื่อเจ้าช่วยพวกเรา แล้วเหตุใดจึงเป็นพวกเดียวกับนายอำเภอนั่น เจ้าต้องเข้าใจก่อนว่าข้ามิได้คิดจะช่วยพวกเจ้า แต่ทนเห็นเผ่าหนูที่พี่ใหญ่ฉางซั่วใช้ชีวิตเข้าแลกต้องหมดสิ้นไปอย่างนี้ไม่ได้ก็เท่านั้น โหลซื่ออี้หลุบตามองอีกฝ่าย ส่วนนายอำเภอคนนี้ พวกเจ้าฆ่าเขาไม่ได้ และข้าก็จะไม่ให้โอกาสพวกเจ้าได้ลงมืออีก นายอำเภอที่ตายไปก่อนหน้านี้ คิดว่าคงล้างความแค้นของพวกเจ้าจนหมดสิ้นแล้ว พวกเจ้าหาที่อยู่ใหม่ เตรียมไปใช้ชีวิตที่อื่นเถอะ อย่าได้กลับมาอำเภอฝูอี้อีกเลย พรุ่งนี้เช้าข้าจะให้คนส่งพวกเจ้าออกไป ชิงเซิงฟังแล้วทำหน้าตาเหลอหลา ส่วนเฮยอี้กลับพยักหน้ารับน้อยๆ เพราะบาดเจ็บภายในทำให้โหลซื่ออี้รู้สึกง่วงงุนอย่างยิ่ง นางพูดจบก็ลุกขึ้น กำชับหลินหลีหัวอยู่สองสามคำ แล้วกลับไปพักผ่อน เฒ่าแก่มู่เดินตามอยู่ด้านหลัง เดิมคิดจะส่งนางออกไป แต่ได้ยินชิงเซิงรั้งไว้เสียก่อน ตาแก่ หญิงนางนั้นเป็นคนหรือปีศาจ ถ้าเป็นคน เหตุใดจึงเรียกราชาปีศาจของพวกเราเผ่าหนูว่าพี่ใหญ่ ถ้าเป็นปีศาจ เหตุใดจึงไม่มีไอปีศาจแม้แต่น้อย เฒ่าแก่มู่ชะงักเท้า นิ่งคิดพร้อมกับลูบเคราไปมา นางน่ะหรือ เป็นเพียงปีศาจที่ไร้หัวใจของปีศาจ เมื่อไม่มีใจเยี่ยงปีศาจทั่วไป แล้วจะมีไอปีศาจมาจากไหนเล่า ไร้ดวงจิต แล้วจิตปีศาจของนางไปไหนเสียล่ะ ชิงเซิงตกตะลึง ถูกปีศาจตัวไหนกินไปหรือ เฒ่าแก่มู่นิ่งงัน ถอนหายใจยาว ถ้าถูกกินไปก็ยังดีเสียกว่า ทั้งที่ยังเต้นอยู่ในทรวงอกของนางแท้ๆ แต่กลับสนใจเพียงความเป็นความตายของคนอีกคน อำเภอฝูอี้กำลังหลับสนิทอยู่ภายใต้ราตรีอันมืดมิด แต่บนถนนอันเลอกลับมีเสียงฝีเท้าม้าดังกุบกับ ซ่งสินประคองเย่เจี้ยนซันให้นั่งอยู่บนหลังม้า แม้จะเห็นเลือดของอีกฝ่ายไหลเป็นทางผ่านง่ามนิ้วมือของตน ก็ยังมิได้รีบร้อนควบม้าแต่อย่างใด ซ่งลี่เหยียนบังคับม้าอยู่เคียงข้าง เพื่อฟังอีกฝ่ายพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนระโหย ข้ารู้ว่าภูเขาฉีโต่วอันตราย จึงตั้งใจจะไปทางลัด แต่ไม่คาดว่าจะเจอปีศาจงูเข้า ที่น่าประหลาดกว่านั้นคือ เหมือนนางจะรู้เรื่องมาก พออ้าปากก็บอกให้ข้าส่งแผ่นสี่ประสานออกมา ครั้นข้าไม่ยอม นางก็ลงมือ เย่เจียนซันควักไข่มุกเม็ดหนึ่งออกจากผ้าคาดเอว ยื่นให้ซ่งลี่เหยียนอย่างยากลำบาก ของสิ่งนี้ตกมาจากร่างปีศาจงู ข้าเห็นว่ามันไม่น่าจะใช่ของที่ปีศาจทั่วไปมี จึงเก็บเอาไว้ มันเป็นเม็ดหยกสีเขียวอมฟ้า ที่ดูแล้วด้อยคุณภาพ อาจเป็นผู้ประดับบนปิ่นที่สตรีทั่วไปนิยมใช้ ซ่งลี่เหยียนรับมาพิจารณา แล้วรู้สึกคุ้นตา แต่ยังคงนึกไม่ออกว่าเคยเจอที่ไหนมาก่อน ศิษย์พี่รู้จักคนชื่อเผยเซียนฟู่หรือไม่ เขาเก็บมีดหยกเอาไว้ก่อนถามขึ้น เป็นหมอในอำเภอฝูอี้ ผู้อาวุโสเผยหรือ เย่เจียนซันรู้จัก เขาไอโครกโครกก่อนจะพยักหน้ารับ อาจารย์เคยพูดถึงเขา บอกว่าเป็นคนประหลาด สามารถไปรับตำแหน่งสูงๆในเมืองหลวงได้ แต่กลับยืนกรานจะใช้ชีวิตอย่างอิสระเสรี ศิษย์น้องเจอเขาหรืออย่างไร ซ่งลี่เหยียนขมวดหัวคิ้วจนคล้ายปม กำบังเหียนครู่หนึ่งก่อนตอบไปว่า ข้ารู้สึกว่าเขาแปลก เขาเป็นคนแปลกๆแบบนี้อยู่แล้ว ผู้อาวุโสในสำนักต่างก็รู้ดี เขาชอบปรุงโอสถทิพย์แล้วบอกว่าเป็นยาอายุวัฒนะ แต่ไม่มีใครเชื่อ คราวก่อนที่ข้าเจอเขาก็ล่วงมา20กว่าปีแล้ว ตอนที่ออกมาท่องยุทธภพพร้อมกับอาจารย์ เช่นนั้นแสดงว่าเผยเซียนฟู่มิได้พูดปด เขาเป็นคนสำนักสั่งชิง และเป็นผู้อาวุโสคนหนึ่งจริงๆ ส่วนที่หน้าตาอ่อนกว่าวัยก็คงมาจากฤทธิ์ยาคงโฉมดังที่ว่า ซ่งลี่เหยียนพยักหน้า มิได้สนใจถามไถ่ต่อ ยังคงมีแสงจากโคมไฟตรงหน้าโรงเตี๊ยมจางเติง เมื่อมองจากระยะไกล มันกลับให้ความรู้สึกปลอดภัย ซ่งลี่เหยียนถอนหายใจเฮือกหนึ่ง เพิ่งพบว่าที่แท้ตนเองกำลังอยู่ในความเคร่งเครียดตื่นตัวเพียงใด เขาส่ายหน้าพลิกร่างลงมารับเย่เจี้ยนซัน ใต้เท้า ไม่รู้ว่าเหล่าซื่ออี้ยังไม่นอน หรือมีเสียงดังจนตื่นขึ้นมา นางคลุมเสื้อตัวนอก ถือโคมไฟออกมาต้อนรับ พลางขยี้ตา ทำไมถึงกลับมาเสียดึกเลย เอ๊ะ เหตุใดใต้เท้าท่านนี้ถึงบาดเจ็บสาหัสเล่า ซ่งลี่เหยียนประคองเย่เจี้ยนซันเข้าห้องโถง เขาปะทะกับปีศาจงูที่มีตบะแก่กล้าไม่น้อย เหล่าซื่ออี้ตะลึง ยกโคมไฟนำทางให้ พร้อมกับหันหลังกลับมามองเขา ใต้เท้าไม่เป็นไรนะเจ้าคะ ปีศาจงูตัวนั้นหนีหายไประหว่างทาง ข้าไม่เป็นไร แต่ศิษย์พี่บาดเจ็บหนัก พรุ่งนี้เช้าต้องเชิญท่านหมอเผยมาดูอาการเสียหน่อยแล้ว ซ่งลี่เหยียนประคองศิษย์พี่กลับห้องพัก ให้ซ่งสินพันแผลห้ามเลือดเสียใหม่ จากนั้นพาเหล่าซื่ออี้ออกไป
ฟังต่อทันทีไม่มีสะดุด สมัครสมาชิกพรีเมียม ดูก่อนใครทุกวัน สมัครไม่เป็น ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ